หรือว่า SURINTV นะครับที่ได้บริจาคน้ำให้แก่วัดหนองไผ่เพื่อไปใช้ในงานเทศมหาชาติในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้อาก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคุณโยมนะ สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุ
ก็ SURINTV ได้มาถวายน้ำแก่วัดบุรพาราม ก็ขออนุอนุโมทนาบุญกับ SURINTV ด้วยฮะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธุ
บุญกับของนางจะฉลองสาขาเจ้าวะ
ในนามของคณะกรรมการกตลของสภศรีสุขต้องกราบขอบพระคุณสมาคมอัสดินนะครับ ที่ในความอนุเคราะห์สนับสนุนน้ำดื่ม ในการจัดประชุมอบรมนะครับทางด้านผู้นำชุมชน แล้วก็พี่น้องอสม สมาชิกอบตในเขตตำบลศรีสุขและศรีละกอที่จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับผมขอบคุณนะครับผม
อ่ายินดีครับ
เป็นยังไงคะหมอวันนี้ทำไมได้มา
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสายชนนากระโทก ตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีละกอ ที่ทำงานของเราจะได้มีการจัดประชุมอบรมทั้งสองตำบลคือศรีสุขและศรีละกอให้กับผู้นำชุมชนอสม และก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสมาคมอัสดินนะครับ ได้มอบน้ำดื่มจำนวน ห้าสิบ แพ็คในการประชุมนะครับ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันปัญหาสุขภาพจิตนะครับ ผู้ป่วยโรคจิตและก็ติดยาในชุมชนต้องขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับผม เริ่มต้นเลยยังไม่มีแผนงานโครงการงบประมาณนะครับ อันนี้เป็นหาแนวทางในการทำงานเริ่มต้นก่อน
ก็คือในการป้องปราม
ป้องปราม
ยาเสพติดยาเสพติดใช่ไหม
ยาเสพติดแล้วก็เหตุ
ชุมชน
อ่าใช่เหตุทะเลาะวิวาทในชุมชน
อ๋อ ก็มี
สัพเพปริตุสังกปาจันโทปะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
เอาไว้เอาไว้ข้างในนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
ไผ่อำเภอตำบลที่สุขจักราชได้มาถวายน้ำปานะ พระวันนี้เป็นมหาชาติเฉลิมพระเกียรติ ขอให้ท่านเจ้าภาพจงเจริญเจริญสมปรารถนาสาธุสาธุเป็นสามวัดซับตะคอ จัดกิจกรรมเพื่อเทศมหาชาติถวายพระราชกุศลแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนื่องในพระชนมายุ หกรอบเจ็ดสิบสองปี ก็จะมีประชาชนสาธุชนมาร่วมฟังเทศน์อยู่ประมาณสามร้อยชีวิต วันนี้ได้รับการรับความอุปการะจาก ทาง ชมรมอัสดิน บ้านหนองไผ่ตำบลที่สูงอำเภอจักราชได้มาถวายน้ำปานะ เยอะแยะเลยเป็นอันว่าเป็นบุญร่วมกันขออนุโมทนาบุญครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งสาธุสาธุ
ท่านนานาเรื่องวานประเวศ ซึ่งเป็นเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ทั้งที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรโพธิสัตว์ บำเพ็ญทานบารมี และเป็นเรื่องแล้วท่านจะไปกราบทูล ให้พระบิดาอนุญาตให้กลับคืนนคร แต่ชาวเมืองสีพี ก็เป็นราชสัมพันธมิตร ก็จะเป็นการวิปริ ก็ตอบพระองค์ว่า เรา
วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ
วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ
ปีมอบเป็นเกียรติใจใจตาตา ปี เมื่อเราได้มาได้พูดออกน้ำก็ต้อง ได้พูดออกน้ำก็ต้อง เลย ก็ยอมมีความร่วมอารมณ์ใจก็ความคิดว่า พระจากแก่โลกเรียก ตามที่โต ธรรมาเส นิตังสันนานิ ทรงเรียกกรุณา อาตมาเรียก ก็สันติว่า เกิดออกเรียนที่ในไป ตาตาที ในคุณที่พระสังฆ